โกแกนมราศียอดไอเกี้ยวลูกชายลาสอพระพิมล ท่องเจริญ แต่ละมือนี่นี่เคล็ดเลย ออกจากวงไผ่ยางตรงลงมาหนาฐานมันประมาณกันยางอ้อมนะครับ
นี่นะครับกำลังลงน้ำลงนุ่มนะครับทีมงานโจเจริญนะครับบางนี่
ลองเบิ้ง
พระเอกช่องสงามอีกหนึ่งค่ายนะครับ
คุยกันท่าน ตัดใจทางเรียบร้อยแล้วนะครับมาจะได้ไป
แอปเทวดาเตรียมเลยนะครับแอปเทวดาเตรียมขยับต่อต่อเซนเซอร์ฐานในนะครับส่วนฐานนอกอาทีของโจ้เจริญ
นี่นะครับกำลังลงน้ำลงนุ่มนะครับสำหรับทีมงาน โจ้เจริญนะครับ เขื่อนพ้นกับสู้สายหนึ่งค่ายฮะสำหรับทีมงานโจเจริญนะครับบางนี่
ผลฐานคือโจ้เจริญนะครับ
โจเจริญนะครับ
ฐานในนาทีของแอปเทวดา
โจเจริญกำลังเกิดพ้นเข้าสู่ฐานนะครับ
แอปเทศิวากรมาประจันติดตามโดยโกแกนมราศียอดไอคิวไทยลาสอพรพิมลมองเจริญ
โจเจริญนะครับบนฐานนะครับผมสนามช่องสะงำอาเซียนนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นพระเอกหนึ่งค่ายนะครับสำหรับโจเจริญนะครับแต่ก่อนนี้ บางละล้านสองล้านมีเห็นนะครับสำหรับโจเจริญนะครับ อันนี้ก็เป็นบางแรกนะครับในน้ำในสนามช่องสะงำอาเซียนนะครับรอลุ้นรอเชียร์นะครับสำหรับโจเจริญนะครับ
ลูกหลานทีมงานโจเจริญนำมาสู่เพื่อชัยชนะ
ทีมงานโจเจริญครับ
ไว้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้เยอะๆทุกจุดทุกมองเรียบร้อยขอทีมงาน
สนามช่องสะงำอาเซียน
โจเจริญจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
โลกาตา ไปได้นะครับ
ไปได้นะครับจังหวะแรกนะครับโจเจริญนะครับผมสปีดโต้เขาเมฆไว้นะครับ
อยู่ทิศทางดีมากๆ รอรุ่นนะครับ โจ้เจริญ ดันโตพระเมฆจังหวัดสุดท้าย
ผลค้อนโพมาแล้วนะครับผลข้อครับ
รอรุ่นรอเช็คนะครับ มีการพ่นดักหา
รอลุ้นรอเช็คนะครับสปีโต้เขาลังเมฆอยู่นะครับสำหรับทีมงาน โจ้เจริญ
นี่ต่ำดับหนานะครับ เมฆนี่สองชั้น
ท่านโพนะครับ กรรมการก็กำลังซองนะครับไอ้กะทินะครับ กับใบซี่หมงนะครับนอนคูเลยนะครับ ลันธรณีนะครับ
ต่อไปแล้วตอนนี้ขยับมาที่ร้อยผ่านไป
ลอยพานแล้วนะครับ สำหรับทีมงานโจ้เจริญ
ผ่านอีก สามร้อย
พอใจไหมครับบังไฟไปประมาณนี้ครับผมน้องชาย พอใจอยู่นะครับเนาะรอลุ้นที่โชคที่หมานะครับสำหรับทีมงานโจ้เจริญนะครับ
ร้อยแปดสิบผ่านไป
ร้อยแปดสิบพานแล้วนะครับ
ผ่านอีกสองร้อยเก้าบาท
กรรมการกับซองหานะครับเพราะท่านเห็นนะครับ เมื่อเห็นเมื่อเห็น เห็นต่อสอง เห็นต่อสองนี่มา สองร้อยสี่สิบแล้วนะครับบท่านโพนะครับ
หัวใจไว้หัวใจรอท่าน
บท่านโพนะครับสองร้อยสี่สิบแล้ว
หลายหูหลายตาเบิ่งน้ำ
เมื่อเห็นเมื่อเห็นเห็นต่อสอง พอแล้วพอแล้ว พอพอทั้งพี่ลั่นทั้งพี่ไปเบิ้งมัน เออไปเบิ้งเนี่ยไปเบิ้งเนี่ย เออแถวแถวนั้นแถวฝาขาวมันละ ไอ้จอยเห็นแล้วป่ะ ไอ้จอยซี่อยู่นั่น เห็นแล้วเห็นแล้วครับ มันที่สามร้อยแล้ว ยังยังเก้าสิบแล้ว
อ่ะชัดเจนชัดเจนเออ
อ่าพอมาแล้วครับพอแล้ว
อ่ะชัดเจนแล้วนะครับ
เบาเลยนะ
นั่นนั่นตาเปล่าเห็นแล้วนั่น
ตาเป้าก็เห็นบ้าง
ตาเปล่าชัดเจนครับสี่ร้อยสามสิบครับ
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ
สี่ร้อยสามสิบ
เดี๋ยวมีจุดกระทบพี่น้องได้เห็นนะครับมันเป็นป่าพื้นๆอยู่ครับ
นั่นเนี่ย ชัด
เบิ้งจุดเขาอ่าเบิ้งขาวงามๆสองอันเนื้อท่านละไล่ไปทางซ้ายนะครับ
ทางซ้ายมือนะครับ
เอาต้องมองนั่นไล่ไปทางซ้ายสูงขึ้นไปหน่อยนึงนะครับขวางตัวเต็มลำ
เมฆสีไหลเข้ามานะครับเมฆสีไหลเข้ามานะครับผมชัดเจนนะครับ
แล้วก็จะเป็นเส้นขาว แจ่มๆนะครับ
ขาวแจ่มๆนะครับ
ทางขาวแจ่มๆเคลื่อนโตเข้าไป
แมนครับ
สามสีผ่านไป
เริ่มเก็บเท่านะท่าน
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ
กลางฝาแจ้งนะครับ ขาวดำนะครับ ออกมาแล้วนะครับผม
บ่มีมองบังอีกดอก
เบาครับเบา
คอยโยกคอยลดระดับห้าสีผ่านแล้วนะครับ
ห้าสิบ ได้ประมาณสี่ร้อยนะครับตามสายตานะครับ
ในเมฆดำหนานะท่าน
เมฆดำหนาครับเมฆ
ย้อนมากก็จะเป็น ทางเมฆดำนั่นท่าน
ขาว แมนครับแมน
ก็จะเบิ้งขาวแจ้งแจ้งน้ำท่านเด้อเป็นขาวแจ้งแจ้ง
เอา หาง หางที่เสียบอีกแล้วหางที่เสียบ หางมาย้อนแต่บ่เสียบ
ทำท่าสีเอาหางย้อน
หางย้อนแล้วก็ขวางครับตัวนี้
สุดแจงมาเป็นทางเท้า
แมนครับแมน
เอาขาวแจ้งแจ้งมาเนี่ย
แปดสีผ่านไป
แมนครับผ่านผ่านทุกละเก้าสี่ร้อยก็ได้นะครับคิดว่าบ่ท่านเหลือหลายนะครับผม ปุ่นยังยังลอยอยู่นะครับผม
แน่นอนแน่นอน
ปุ่นยังแมบอยู่นะครับยังแมบอยู่นะครับ
ยังคงชัดเจนนะครับ
เรื่องภาพภาพ
นี่ครับแมบอยู่นะครับดูนครับแมบอยู่
บ่แมบแล้วมันมาบจะหีดนี่แหละ
อ่าเริ่มแตะระดับไป
ตามลงมา
เวลาครับ
ตึง
หันหน้ามาพี่นะ
สี่ร้อยสามคะแนน
สี่ร้อยสามคะแนนนะครับสำหรับทีมงานโจ้เจริญนะครับสุดยอดมากๆนะครับผม